สวัสดีครับ วันนี้รายการทิกเกอร์โชว์จะขอพาน้องๆทุกคนนะครับ มาดูกิจกรรมยามว่างของพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะพาเจ้านำโช
นำโชคกับ
คกับเจ้าไข่ตุ๋นนะครับ
ไข่ตุ๋น
มาทำอะไรกัน
มาขี่สเก็ตบอร์ด
นี่นะครับเราจะเอาเจ้านำโชคนะครับ มาฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ กีฬายอดฮิตในขณะนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องไข่ตุ๋นของเรานะครับ ได้ลองเล่นบ้างมาดูกัน
หมานี่เล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็นแต่เราต้องมาฝึก
ใช่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยอมเล่นหรือเปล่านะ ตอนนี้มันยังนั่งเฉยอยู่นะครับไปเดี๋ยวมาให้กำลังใจน้องนำโชคของเราด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน
นำโชคพร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
นี่น้อง
นี่เล่นแบบง่ายๆเล่นแบบง่ายๆ
เอ้ยเพียวมาก
<laughs> อย่างนี้สนุกกว่าครับ
ลงอย่าลงอย่าลงไป
<laughs>
ห้ามลงห้ามลง
ห้ามลงห้ามอ้อสะดุดสะดุด เฮ้ยไข่ตุ๋นจะขึ้นบ้างไข่ตุ๋นจะขึ้นบ้างเอาไปไข่ตุ๋นขึ้น เอาละไข่ตุ๋นได้เวลาเล่นแล้วครับ
เอ้ย
<laughs> ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
น้องไปตื่นไปได้ มัน
ว้าว ยืนหัวกระดานด้วย โอ้ กระดานมันหยุดกระดานมันหยุด เอาละรอบนี้ไข่ตุ๋นได้ขึ้นเที่ยวกับทิกเกอร์แล้วครับ เดี๋ยวมาดูทิกเกอร์พาไข่ตุ๋นเที่ยวนะครับ
ไข่ตุ๋นพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะสู้ๆ
อ้าวสู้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 ไข่ตุ๋นสู้สู้
น้องยิ้มให้ก่อนไปด้วย
<laughs> ตอนนี้ลมแรงลมแรงเหลือเกิน ไปแล้ว <laughs> ไปเร็ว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 
เร็วเร็วน้องไปแล้วเนี่ย
<laughs> ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่แล้วเอา
เร็ว
เซิร์ฟหมาเซิร์ฟหมาครับหมาเซิร์ฟสเก็ตบอร์ด <laughs> ให้หมาลากสเก็ตบอร์ด
เร็ว เอาเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้หมาวิ่งตามคนแล้วอ่ะ
เอาแล้วครับ
ตอนนี้กำลังเกิดศึกการแย่งสเก็ตบอร์ดกัน
มีปัญหา ไอตัวเล็กไอตัวเล็กนี่ก็ เอาเรื่องนะไอตัวเล็กนะไข่ตุ๋นนี่มันร้ายมันร้ายดูเด้ ไข่ตุ๋นนี่มันร้ายเอาเรื่องนะเนี่ย นำโชคก็พยายามจะหนีนะไข่ตุ๋นมันจะหาเรื่องอย่างเดียวไปใครจะเล่นต่อใครจะเล่นต่อ